สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกับช่อง แบทเทิลไทย Channel นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแบทเทิลไทย Channel ด้วยนะครับ วันนี้พามาถ่ายที่วัดนาหม่อมนะครับ วัดนาหม่อมจังหวัดสงขลานะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้พามาเดิน ชมที่วัดนาหม่อมนะครับ ต้องขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้ด้วยนะครับสนับสนุนการเดินทางนะครับ พามาถ่ายบรรยากาศนะครับ ต้นไม้รอบครับ ถ่ายบรรยากาศต้นไม้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่จะต้องการสั่งเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มหรือจะเป็นน้ำดื่มนะครับ สามารถติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ 065 ครับ 647 1377 นะครับ หรือจะเป็นอีกเบอร์นะครับ 061 ครับ 998 1932 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ หรือติดต่อทางช่องเราใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ วัดนาหม่อมนะครับ บรรยากาศทางเข้านะครับ นี่ครับทางเข้า นะครับ ชมบรรยากาศนะครับทางเข้าครับ พามาถ่ายชมด้านนี้นะครับ นี่จะเป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์ใหญ่โตเลยนะครับ วัดนาหม่อมนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลานะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ก่อนนะครับ วันนี้พา FC ทุกท่านนะครับ มาชมวัดนาหม่อมนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ อยู่หน้าวัดนาหม่อมเลยนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ จะมีคาถานะครับ คำบูชาหลวงพ่อทันใจนะครับ ให้จุดธูป9ดอกนะครับ แล้วจะมีคาถาอยู่นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่จะมา บูชานะครับ จะมาสักการะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธูปนะครับธูปเทียนนะครับ ตรงนี้ จะเป็น โบสถ์นะครับ บรรยากาศดีนะครับ วัดกว้างนะครับ อากาศสบายนะครับ อากาศดีนะครับ ถ่ายรอบๆนะครับ ต้นไม้รอบนะครับ ต้นไม้รอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องแบทเทิลไทยชาแนลด้วยนะครับ และต้องขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดเครื่องดื่มแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ สนับสนุนในการเดินทางนะครับ ค่ารถค่ากินนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ ต้องขอขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดแบทเทิลไทยสมรภูมินักสู้นะครับ ท่านใดนะครับจะมีงานหรือพิธีต่างๆเทศกาลต่างๆนะครับ สามารถติดต่อน้ำดื่มแบทเทิลไทยได้เลยนะครับ หรือเครื่องดื่มแบทเทิลไทยนะครับ 065 นะครับ 647 1377 นะครับ 061 ครับ 998 1932 นะครับ มีงานแต่งนะครับงานบวชนะครับ หรือจะเป็นงานกุศลนะครับ พิธีต่างๆนะครับ ขึ้นบ้านใหม่นะครับ หรือจะจัดปีใหม่นะครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ หรือจะทอดผ้าป่านะครับ ทอดกฐินนะครับ ได้หมดนะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ พามาเดินเล่นนะครับ เดินชมในวัดนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออนุญาตวัดนาหม่อมด้วยนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ เข้ามาถ่ายทำนะครับ เข้ามาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับ สถานที่ วัดนาหม่อมนะครับ สถานที่บูชานะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้ชาว FC ได้มาชมนะครับ นี่เป็นเรือพระนะครับ ตรงนู้นด้านนู้นน่าจะเป็นต้นไผ่นะครับร่มดีนะครับ ต้นไผ่อ่อนๆเลยนะครับ ตรงนี้กำลังทำอะไรใหม่อยู่ไม่ทราบ พามาเดินชมรอบๆกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ต้องการให้ผมไปถ่ายทำนะครับ ถ่ายที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวนะครับ น้ำตกนะครับ หรือทะเลนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมไปถ่ายให้นะครับ หรืออยากให้ผมมาถ่ายที่วัดนะครับ สบายๆนะครับ ขึ้นเขาลงเรือนะครับ ลงห้วยนะครับ ไปถ่ายได้หมดนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ลมดีนะครับ ดูต้นไม้นะครับ ลมดี ตรงนี้จะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพนะครับ ร่มโพร่มไทรนะครับ จะเป็นต้นโพนะครับ ต้นโพ สำหรับวันนี้นะครับ ผมช่องแบทเทิลไทยชาแนลนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ